ในคดีน้องชมพู่นะครับซึ่งเป็นการสืบจากขนนะครับส่วนจะเป็นขนอะไรนั้นนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามซีรีส์ตอนสองนะครับก็จะเห็นอะไรมากขึ้นชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีปฏิบัติการพิเศษในเร็วนี้เนี่ยนะครับในการพิสูจน์ตัวตนของผู้ต้องสงสัยนะครับวันนับวันวนับวันนะครับ จะเริ่มมีพฤติกรรมในการเข้าข่ายนะครับในการหลอกลวงมากขึ้นซึ่งปฏิบัติการต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นการลงพื้นที่ร่วมกันของชมรมและกรรมร่วมกับนะครับทีมงานของตํารวจนะครับแล้วก็ชุดปฏิบัติการของส่วนกลางนะครับก็จะลงพื้นที่มาบูรณาการร่วมกันแต่นั้น ขอให้อดใจรอแล้วก็เข้ามาดูนะครับในเพจผมขอร้องอยู่อย่างหนึ่งคือจะคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับแต่อย่าดูอย่าดูถูกตำรวจอย่าดูถูกชมรมยิมนกรรมแล้วก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยเหตุผลนะครับถ้าหากใครเข้ามาแล้วนะครับมาดูถูกเยยดยามหรือนะครับใช้คำพูดไม่สุภาพเนี่ยไม่เหมาะสมนะครับ เราก็จะทําการบล็อกท่านออกจากเขตชมรมทันทีเพราะเราถือว่าวันนี้สิ่งที่เราต้องการเขียนบทความเนี่ยนะครับเป็นซีรีส์เนี่ย่อต้องการเตือนสติพี่น้องประชาชนคนในประเทศให้เชื่อมั่นในการทํางานของตํารวจยุคพลตำรวจเสวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตํารวจแห่งชาตินะครับแล้วก็เขาไม่ได้มีการบรูรณาการนะครับนักสืบระดับประเทศ ของเมืองไทยมาทําคดีน้องชมพู่ดังนั้นรับรองว่าเขาไม่ยอมให้เสียหน้าอย่างแน่นอน,นเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ต้องใช้ในการตรวจเส้นขนต่างๆนะครับหรือเทคโนโลยีในการตรวจสอบการใช้นะครับข้อมูลโทรศัพท์ก็ดีนะครับหรือการสอบสวนสอบเชิงลึกการฝังตัวอยู่ในพื้นที่ ต้องใช้เวลาอย่างยาวนานถึงนะครับเกือบเดือนนี้เป็นเดือนที่8นะครับเดือนหน้าก็เข,ข้าเดือนที่9ซึ่งเป็นเป้าหมายที่จะมีการปฏิบัติการกันเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยขอให้คิดนะครับวิเคราะห์แล้วก็ไต่ตองนะมีคนได้ผลประโยชน์ในเรื่องนี้อย่างมากมายมาแล้วนะทั้งสื่อบางช่องทั้งในขณะนี้เนี่ยนะครับ ก็มีการตั้งทีมยูทูบเบอร์นะครับซึ่งก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนคน้งประเทศว่าไม่มีใครที่พยายามที่จะสอดแสวงหานะครับว่าชุมผู้เนี่ยเด็กอายุ3ขวบน้ำหนักไม่เกิน9กกิโลกรัมนะเสียชีวิตยอย่างไรแต่กลับกลายไปว่าในขณะนี้เนี่ยนะมีซูเปอร์สตาร์เกิดขึ้นนะแล้วก็เด็กเนี่ยไม่มีใครสนใจลืม แต่ชมรมกรกมนะครับยืนยันนะครับว่าอีกไม่น่าจะมีข่าวดีนะก็ขออดใจอรอร,ร,รับรองมีปัิรบัติการแน่นอนแล้ววันนั้นพี่น้องประชาชนก็จะได้เห็นนะครับครูจอมซับสองซึ่งเคยเกิดขึ้นที่จังหวัดมุกดาหารมาแล้วนะครับในคดีที่ครูจอมซับเนี่ยได้มาขับรถนะครับจนคนตาย ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารนะแล้วก็มีการสร้างพยานหลักฐานในเป็นเท็จนะครับจนทั่งศารชั้นต้นสารอุทธร์ก็มีคำพิพากษาจำคุกหมาแล้วคดีนี้เนี่ยนะครับเราเองเนี่ยวันนี้ก็ลงมาพื้นที่เนี่ยเพื่อจะไปอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งบอกไม่ได้นะครับว่าจะไปจุดไหนซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการพูดคุยกันประชุมกันนะครับ เพื่อให้เกิดความรบอบคอบในการทํางานเราไม่ได้พึ่งลงมานะครับเราลงมาแล้วมาหลายครั้งแล้วนะครับแต่ไม่ได้ออกข่าวไม่ได้ทําอะไรเทคโนโลยีบางอย่างที่น้องประชาชนอาจจะไม่ทราบนะครับนะทุกเรื่องมีคนรสร้างสถานการณ์เพื่อเรียกร้องความสนใจมีคนหลอกลวงพี่น้องประชาชนนะครับในการที่ รับสม้างต่ตางๆนะครับเดี๋ยวความจริงเปิดเผยเนี่ยนะครับมันไม่ต่างอะไรกับคดีคูจอมทรัพย์ที่มีการทำเป็นกระบวนการนะคดีนี้มีการกัดฉากกันอย่างไรนะครับเพื่อพุ่งมุ่งหมายอะไรแล้วมูลเหตุจูงใจในการฆ่าน้องชมพู่นะครับเช้านี้ก็ได้มีการพูดคุยกับครอบครัวน้องชมพู่ก็ตรงกับข้อมูลที่เราทำเอาไว้นะครับ ถึง4มูนเนตุจุงใจนะครับค่อนข้างชัดเจนดังนั้นเนี่ยบทความที่เขียนยังไงก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันเปิดเผยให้คนทั้งประเทศได้หูตาสว่างนะครับมีคนได้ผลประโยชน์ในเรื่องนี้อย่างมหาศาลได้อย่างเยอะแยะมากมายนะแล้วก็ทําเป็นซีรีส์มาเกือบปีแล้วนะครับก็เดือนนี้เป็นเดือนที่8เดือนหน้าก็จะเริ่มเดือนที่9ซึ่ง เราเชื่อว่าจะมีปริบิการในการนะครับจับผู้ต้องหาคนสําคัญนะแล้วก็เกิดจากการสืบจากขนนะครับส่วนจะเป็นขนอะไรนั้นเนี่ยนะครับอา่าผมบอกได้เลยว่าเรารู้นะหลายๆคนรู้นะครับแต่เรายังบอกไม่ได้นะเพราะเดี๋ยวเขาจะหาทางป้องกันตัวได้อีกนะครับดังนั้นรอรอนิดเดียวซีรีส์ตอนสองนะนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีเวลาผมก็จะเขียนให้ให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศอ่านนะครับแลวจะจะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคนทำผิดยังไงก็ต้องทิ้งร่องรอยนะครับทำผิดทิ้งร่องรอยให้เราจับได้เพียงแต่เราต้องใช้เวลาอย่างยาวนานนะครับจกนกระทั่งวันนี้เนี่ยนะตัวผู้ต้องหาเนี่ยพลาดนะครับพลาดแล้วก็ทำให้สามารถ จับอะไรต่างๆได้หมดนะครับนะมันไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคนร้ายเนี่ยต่อให้เก่งแค่ไหนถ้าตํารวจจะจับยังไงก็ต้องจับได้ในคดีน,นี้ผมยืนยันด้วยเกียรติของผมว่าไม่ใช่เป็นการจับแพ้นะครับนะไม่ใช่เป็นการจับแพ้ยืนยันว่าจับถูกตัวมีพยายนหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็มีทั้งพยายนบุคคล นะมีพยานแวดล้อมทุกอย่างค่อนข้างชัดเจนนะครับนะหล,หลายๆเรื่องเนี่ยเดี๋ยวถึงตอนที่มีการปฏิบัติการเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจเหมือนคดีกูจอมทซัพย์แล้วทุกคนก็จะบอกว่าโอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะเหมือนที่กูจอมทรัเ์เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะเหมือนคดีพีดเก้าสิบล้านนะหวยลวงโลกก็เกิดขึ้นมาแล้ว มีผู้ได้ผลประโยชน์ทั้งสิ้นในการสร้างสถานการณ์แบบนี้นะครับคดีนี้ก็เช่นเดียวกันมีผู้ได้ผลประโยชน์คือซื่อหลักนะครับได้เลตติ้งถล่มทลายได้เป็นพิธีกรดีเด่นนะแล้วก็สร้างสตรอรี่ต่างๆมาเป็นเวลากว่า200วันนะโดยที่นะไม่ได้รับผิดชอบต่อสังคมนะครับคดีนี้ผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะประมาท คิดว่าตัวเองเป็นเทวดานะคิดว่าตัวเองเป็นเทวดาแล้วก็ทําอะไรไว้คิดว่าไม่มีใครจับได้นะแล้วก็ใช้คําพูดวัติสินโกหกอย่างแนบเนียนแต่จริงๆแล้วเป็นจุดอ่อนทั้งสิน้นนะนะครับดังนั้นเนี่ยการสืบของเราเนี่ยเราลงพื้นที่จริงนะแล้วก็สืบสวนจริงนะครับใช้คน นะครับแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยมาแมทชิ่งกันนะแล้วก็สามารถเนี่ยต่อชิกซอนะครับจนได้นะบางอย่างเนี่ยถ้าเราบอกว่าเราไม่ทําอย่างนี้อนะทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยมันเคยพูดนี่มาวันวันเนี่ยมันคือเทคนิคในการสืบสวนของเราทั้งสิน้นคดีครูจอมทรัพย์เราก็ใช้เทคนิคแบบนี้นะครับ ในการจับพิรุษนะครับทางทีวีออกอามารินช่องหนึ่งออกไทยเอสช่องหนึ่งเรื่องเดียวกันพูดหลายครั้งไม่ตรงกันนะครับอันนี้เนี่ยนะครับได้มีการรวบรวมคลิปทั้งหมดเนี่ยสาคลิปนะครับในการติดตามนะครับผู้ต้องสงสัยรายนี้นะครับมาตลอดเวลาหลายเดือนนะแล้วก็ผนวกกับพยานบุคคล พยานสิ่งแวดล้อมนะครับวมทั้งเส้นขนนะเราเชื่อว่าไม่นานนะครับจะเป็นคดีที่ปิดได้โดยพลต urm เกสวัสด์แจ้งยอดสุขนะครับอดีตนักสืบระดับประเทศแล้วก็ปัจจุบันเป็นผู้บริจาการตำรวจแห่งชาตินะครับแม้กระทั่งทีมสืบสวนสอบสวนในคดีนี้นะครับยกทีมทั้งหมดไปอยู่ที่ส่วนกลางนะครับไม่ได้ใช้ ให้ท้องที่เป็นผู้ทําคดีนะครับเพราะว่าเกรงว่าจะมีข่าวรั่วแล้วก็เกรงว่านะครับจะมีความสนิทกับผู้ต้องผู้ต้องหานะครับแล้วผมบอกได้เลยว่าชุดที่ทําการสืบส,วน,ส,ว,นสวนอยู่ที่ส่วนกลางนนะครับก็มีข้อมูลเชิงลึกแล้วก็ประชุมกัน,นจนกระทั่งเรามั่นใจแล้วว่าใครคือผู้ต้องหาใครคือผู้ต้องสงสัย อีกไม่นานนะครับขอให้ติดตามไปไม่นานนะครับเราเชื่อว่าจะมีปฏิบัติการหลายๆเรื่องเนะี่ยที่เราทําพี่น้องประชาชนคนไอประเทศก็เห็นอยู่ว่าของเราทําจริงจับจริงของจริงนะครับลงพื้นที่จริงไม่มีนั่งเทียนไม่มีนั่งโม้นะครับเรามาเราก็มาจริงๆนะครับก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับติดตามซีรีส์ตอนสองแล้วก็ ช่วยกันแชร์นะครับก็ขอบคุณพี่น้องแฟนเพจของชมน้ยกันทุกคนนะครับก็ให้ติดตามคดีน้องชมพู่นะครับมันต้องมีจุดจบนะครับคนที่ทําผิดต้องรับโทษตามกฎหมายหนีอะไรก็หนีได้นะครับนี้ความจริงไปไม่ได้หรอกครับนะแล้วก็กดเห็นกรรมมีจริงเวรกรรมมีจริงอยู่ที่เวลาเท่านั้นที่คุณทําบุญมาด้วย ด้วยเขาเรียกว่าความเฮงของคุณดวงของคุณจะถึงคาดเมื่อไหร่นะแต่เราเชื่อว่าอีกไม่นาน,นดวงคุณจะถึงคาดแล้วเพราะว่าสิ่งที่คุณทำสตอรี่ต่างๆมันเริ่มนะครับเป็นสตอรี่ที่มีการหลอกลวงประชาชนแล้วนะครับดังนั้นขอเวลาอีกไม่นานนะเราไม่ใช่รัฐบาลแต่เรายืนยันได้เลยว่าคำที่บอกว่าขอเวลาอีกไม่นานเนี่ยไม่นานจริงๆนะครับขอบคุณนะครับ แฟนเพจชมนุมนินกรรมถ้าพวกนี้เรามีอะไรเราก็จะแจ้งข้อมูลข่าวสารให้ทราบนะครับอีกครั้งวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณคะ่ะ